สวัสดีค่ะ นุ่น Optimus ค่ะ
สวัสดีครับ ผมแอป Optimus ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง Total Security Feature นะคะจากทาง WatchGuard Firewall นะคะ เป็นคลิปอธิบาย Feature เพิ่มนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึง Basic Security เนาะ
ค่ะ
Basic เนี่ยจะมีทั้งหมด 7 Feature หลักนะคะสำหรับ Total ในคลิปนี้ก็จะมีอีก 6 Feature หลักนะคะ ที่ Top Up เพิ่มเข้ามาจาก Basic แปลว่าถ้าเกิดคุณซื้อ Total Security คุณก็จะได้ทั้ง Basic และ Total รวมกันเป็นทั้งหมด 13 Feature เลยนะคะ
ก็จะเพิ่มความปลอดภัยนะครับให้กับเครือข่ายของเรามากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นTotal Security เนี่ยจะเพิ่มในส่วนที่เพิ่มการป้องกันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกัน malware การป้องกันข้อมูลสูญหายนะครับ หรือแม้แต่ความปลอดภัยในการเข้าใช้งานอย่าง Access Control นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เติมเต็มให้กับเครือข่ายของเราให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เริ่มกันที่ Feature แรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็น Feature APT Blocker นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Feature ที่ป้องกันพวก malware ต่างๆนะครับ เน้นว่าเป็น Feature ที่ช่วยป้องกันนะครับ พวก Zero Day Zero Day คืออะไรนะครับ ก็คือพวก malware นะครับที่เกิดมาอันแรกหรือชนิดแรกนะครับที่เข้ามาโจมตีเรา โดยปกติแล้วขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วเราจะมีการอัปเดต Signature นะครับ ซึ่งการโจมตีในรูปแบบนี้เนี่ยถือว่าเราจะมีการ sync ข้อมูลกับเครือข่ายอื่นอยู่แล้ว หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยนะครับตัวอื่นๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Zero Day เนี่ยมักจะไม่มี Signature นะครับ APT Blocker เนี่ยจะเป็นตัว AI นะครับที่อยู่บนคลาวด์นะครับคอยศึกษาพฤติกรรมนะครับแล้วก็นำไฟล์ต่างๆ ที่เข้ามาในระบบของเราเนี่ยนำไปรันนะครับบนคลาวด์นะครับพูดง่ายๆว่าลองใช้ซอฟต์แวร์หรือว่าลองใช้ไฟล์ตรงนั้นก่อนเรานะครับเมื่อถ้าไฟล์ตัวนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับหรือว่าเป็น malware เจ้าตัว WatchGuard เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็บอกเราว่าอันนี้เป็นไฟล์ที่เป็น zero day นะครับเพราะว่าเราเจอครั้งแรกนะครับถือว่าโชคดีนะครับนานๆทีเจอ ก็ถือว่าเป็นอีก Feature หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ และ Feature ที่ 2 นะคะ ที่ Top Up เพิ่มเข้ามานะคะ จาก Total Security นะคะ ก็คือ Data Loss Protection ค่ะ ซึ่ง Feature นี้นะคะเป็นระบบป้องกันข้อมูลไม่ให้รั่วไหลออกจากระบบของเราค่ะ
ช่วยในด้านใดนะครับก็เหมาะสำหรับองค์กรนะครับที่ไม่ต้องการให้มีการส่งข้อมูลนะครับที่ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจรั่วไหลออกไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเรามีแผนกบัญชีเนาะแล้วก็แผนกบัญชีเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่เป็นความลับนะครับ Data Loss Protection เนี่ยเขาสามารถที่จะป้องกันนะครับในรูปแบบของซอฟต์แวร์นะครับรวมไปถึงนอกจากซอฟต์แวร์แล้วเนี่ยเรายังป้องกันในรูปแบบของ pattern ข้อความนะครับหรือ pattern ตัวเลขที่เราตั้งใจว่าจะไม่ให้ pattern ตัวนี้หลุดออกไปได้ ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกรหัสไม่ว่าจะเป็นรหัส ATM รหัสบัตรประชาชนของเรานะครับก็ถ้าเจอ pattern แบบตัวเลข 13 หลัก หรือว่าตัวเลขที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยถ้าเจอใน pattern แบบนี้เนี่ยก็จะทำการบล็อก หรือไม่ก็แจ้งผู้ดูแลระบบนะครับว่าแผนกที่เราตั้งใจที่จะ protect ข้อมูลเนี่ยมีการแอบส่งหรือว่ามีการส่งแบบไม่ตั้งใจนะครับก็สามารถที่จะรับรู้แล้วก็ป้องกันได้อย่างทันท่วงทีนะครับผม
ค่ะ และ Feature ที่ 3 นะคะ จาก Total Security ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Threat Detection นะคะ and Response นะคะ หรือเรามักจะคุ้นหูในชื่อย่อว่า TDR ค่ะ
TDR ทำงานยังไงนะครับ TDR เนี่ยเขาจะทำตัวเองเป็น Host Sensor นะครับ พูดง่ายๆว่านอกจากป้องกันมาแวร์ต่างๆ ผ่าน gateway แล้วเนี่ยเขายังมีตัวนะครับ agent คอยลงให้กับคอมพิวเตอร์ของเรา เมื่อเวลาใดที่ ตัว TDR เนี่ยตรวจสอบว่า Client ของเราเนี่ยเกิดความเสี่ยงนะครับหรือว่าเจอมาแวร์ขึ้นมาเนี่ยเจ้าตัว Host Sensor เนี่ยก็จะรับรู้นะครับแล้วก็ protect คอมพิวเตอร์ของเราได้อย่างทันท่วงทีนะครับผม
ค่ะ แล้วมาถึง Feature ที่ 4 นะคะ จากทาง WatchGuard นะคะ นั่นก็คือ Feature ที่ชื่อว่า DNS Watch นะคะ เจ้า DNS Watch เนี่ยจะเป็น Feature ที่จะช่วยในการป้องกันนะคะ แล้วก็ตรวจสอบการติด malware หรือการโดน phishing นะคะ จากการเข้าถึงเว็บไซต์ เป็นการเช็คนะคะ ความปลอดภัยในระดับ DNS ของเว็บไซต์เลยค่ะ
ก็เพิ่มเติมนะครับ DNS Watch เนี่ยก็จะมาช่วยนะครับให้ User เนี่ยสามารถท่องเว็บหรือว่าใช้งานเว็บได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าการ phishing เนี่ยทุกวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะโดนปลอมได้อย่างแนบเนียน บางครั้งเนี่ยเรามอง URL เนี่ยเรามองไม่ออกนะครับ DNS Watch เนี่ยเขาจะมาช่วยนะครับตรวจสอบนะครับในระดับลึกถึง DNS ว่าเว็บไซต์นั้นเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่จริง หรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ถูกต้องแน่นอนหรือไม่นะครับถ้าใช่เนี่ยก็คือให้ User ใช้ไป แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ให้ User ได้ทราบว่าอันเนี้ยเป็นเว็บผิดหรือว่าเรากำลังโดน phishing อยู่นะครับผม
ค่ะ มากันถึง Feature ที่ 5 นะคะของ Total Security นะคะ นั่นก็คือ Feature ที่ชื่อว่า Access Portal ค่ะ
Feature Access Portal นะครับก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้ามา Access นะครับเข้ามาใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ ในเครือข่ายของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาทำการพิสูจน์ตัวตนหรือว่าผ่านการ Authentication นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะเข้ามารีโมทมาใช้งานไฟล์ในออฟฟิศของเราเนี่ยเราก็ต้องทำการล็อกอินก่อน log out ออก หรือว่าล็อกอินนู่นนี่นั่นหลายขั้นตอนนะครับ แต่ว่า Access Portal เนี่ยจะทำการยืนยันตัวตนของเราเพียงครั้งเดียวนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาใช้งานพวก Remote Access พวกนั้นได้เลยนะครับ รวมไปถึงซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Office 365 นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรามีการใช้งานในเครือข่ายของเรานะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบาย และก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากนี้นะคะ Feature เจ้าตัว Access Portal เนี่ยยังสามารถทำงานควบคู่ไปกับการ Multi Factor Authentication นะคะ ในส่วนของ WatchGuard เนี่ยก็จะชื่อว่า AuthPoint ได้ดีมาก ๆ อีกด้วยนะคะ ค่ะ และมาถึง Feature ที่ 6 นะคะ Feature สุดท้ายของตัว Total Security จาก WatchGuard นะคะ นั่นก็คือ Feature ที่ชื่อว่า Intelligent AV นะคะ Feature ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Feature สำหรับการป้องกัน malware นะคะ ด้วยการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะคะ เป็นการทำงานควบคู่กับ APT Blocker ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อ ใช้ศึกษาแล้วก็สังเกตพฤติกรรมเรียนรู้ malware นะคะ ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์นะคะ
นั่นก็เป็น Feature ทั้งหมดของ WatchGuard นะครับ ก็รวมทั้งหมดก็มี 13 Feature ถือว่าครอบคลุมนะครับในเรื่องของความปลอดภัยของเครือข่ายของเราได้อย่างครบถ้วนนะครับผมและย้ำอีกครั้งนะครับว่า UTM ของเราเนี่ยนะครับสามารถใช้งาน Feature ทุก Feature ได้ตั้งแต่ตัวน้อยๆอย่างนี้นะครับจนถึงตัวใหญ่เลย ไม่มีการแบ่งแยกนะครับว่าตัวเล็กเนี่ยใช้งาน Feature ได้ครึ่งหนึ่งอันนี้ไม่ใช่นะครับ คือตัวเล็กก็ใช้ได้เต็ม ทุก Feature นะครับที่มีนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเล็กอาจจะรองรับ User ได้น้อยนะครับ ตัวใหญ่รองรับ User ได้เยอะนะครับ ก็อันนี้อยู่แค่ขนาดนะครับ ส่วน Feature ได้ครบหมดนะครับสำหรับนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องการที่จะปรึกษานะครับปัญหา network นะครับหรือว่าเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยเครือข่ายเนี่ยสามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่มีความรู้อย่างนี้อีกนะครับผมก็วิดีโอนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ